สวัสดีครับประพัฒน์นะครับประพัฒน์จาก My Family นะครับแล้วก็เพจขายที่ดิน บ้านแนวสวนเกษตรนะครับ วันนี้ประพัฒน์จะมาพามาชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ พื้นที่ตรงนี้จะอยู่ที่ตำบลบึงสารอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับถนนเส้นนี้คือถนนเส้นนยสามศูนย์สองสองซึ่งเป็นถนนที่วิ่งเริ่มต้นมาจากรังสิตนครนายกไปจนถึง ถนนลำลูกกานะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยอยู่ติดกับถนนลาดยางไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าประปานะฮะอยู่หน้าแปลงนี้เราพร้อมหมดแล้ว นะครับพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่สามไร่กว่าๆนะครับประมาณสามไร่ครึ่งนะฮะโดยเฉพาะด้านหลังไปจากที่นี่เนี่ย ร้อยกว่าเมตรไปติดคลองสิบหกนะครับซึ่งแปลงที่ดินแปลงนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับคลองธรรมชาติคลองสิบหกนะครับซึ่งมีความสวยงามมากๆนะครับพื้นที่ หน้ากว้างเนี่ยหน้ากว้างของที่ดินแปลงนี้อยู่ที่ประมาณสี่สิบห้าเมตรนะครับ เหมาะที่จะทำเป็นบ้านสวนเกษตรก็ได้นะฮะแต่ที่สำคัญเนี่ยอาจจะสามารถสร้างเป็นบ้านพักตากอากาศได้เนื่องจากว่าติดคลองนะครับหรือจะทำเป็น เป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟนะฮะซึ่งถนนเส้นนี้เนี่ย มีร้านกาแฟ เข้ามาทางรังสิตนครนายกมีร้านมงเธอคาเฟ่แล้วก็ร้านดูคลองคาเฟ่นะครับ ตรงนี้เนี่ยเหมาะที่จะทำเป็นบ้านพักตากอากาศก็ได้นะฮะสนใจติดต่อประพัฒน์นะครับศูนย์ แปด เก้า แปด หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้านะครับ สวัสดีครับ